สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะขอบรรยายในเรื่องธรรมะรุ่งอรุณเล่ม 3 นะครับ มาถึงตอนที่ 3 แล้วว่าด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญา ผมจะเริ่มอ่านตามที่หลวงพ่อวิริยังได้บรรยายไว้ การบรรยายนี้ได้บรรยายในวันที่ 11 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2551 นะครับ ยกเว้นไม่ได้ต้องเทศต้องอธิบายธรรม หลวงพ่อไม่มีอะไรมาต้อนรับ เอาธรรมะเป็นเครื่องต้อนรับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ทานทั้งปวง การให้ทานธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะว่าการให้ทานธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดกุศลจิต เมื่อเราฟังธรรมเราก็มีจิตใจชื่นบาน ผู้ที่แสดงก็ได้บุญด้วย ผู้ฟังก็ได้บุญด้วย ต่างคนก็ต่างมาสร้างบุญด้วยกัน หลวงพ่อมีธรรมะเป็นเครื่องต้อนรับ เพราะว่าเมื่อเราได้ธรรมะประจำใจ แล้วเราจะตายไปเดี๋ยวนี้ เราก็ไม่อนาทร เพราะธรรมะนั้นสามารถที่จะทำให้เราละจากกายนี้ไปเป็นกายเทพได้ ส่วนอธรรมนั้นคือการทำชั่ว ความชั่วทั้งหลายแหล่นั้นไม่ได้เป็นผลดีแก่ใคร แม้แต่ตัวผู้กระทำเองก็ไม่ได้เป็นผลดีแก่ผู้นั้น แล้วยังแผ่ความชั่วไปให้แก่คนจำนวนมากด้วย เขาเรียกว่าความชั่วเป็นโรคระบาด เพราะฉะนั้นความดีเหมือนกันกับน้ำดี น้ำดีย่อมขจัดน้ำเสีย เมื่อเราสร้างบุญกุศลแล้วความชั่วมันก็ล่าถอย คือถอยออกไป แล้วความดีนั้นเมื่อรวมกลุ่มก้อนแล้วมันจะมีพลังมหาศาล พลังอะไร พลังที่เกิดนั้นจะผลักดันให้น้ำเสียต่างๆ มันหลุดกระจายหายไป บางคนคิดว่าฉันทำบาปมาแยะ แล้วฉันทำบุญ แล้วบุญมันจะสู้บาปไหวไหม ไม่ต้องห่วง เพราะว่าบุญมันมีพลังมากกว่าบาป พลังมันยิ่งใหญ่ไพศาล เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าผู้ที่ทำชั่วมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นพระองคุลิมาน พระองคุลิมานโจรนั้นท่านได้ฆ่ามนุษย์ตาดำๆเนี่ย 999 คน ฆ่าคนเดียวมันก็เหลือเกินแล้ว ฆ่า10 คนมันก็เหลือเกิน แต่เนี่ยฆ่าตั้ง 999 คนเนี่ย เพราะว่าอาจารย์ของท่านบอกว่าให้ฆ่า1คน แล้วตัดเอานิ้วมือ1นิ้ว เอามาร้อยเป็นพวง องคุลิมานก็ทำตามอาจารย์นะ เพราะว่าอาจารย์จะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ก็แสดงว่าอาจารย์ขี้โกง แล้วก็เลยทำให้องคุลิมานต้องฆ่าคนถึง 999 คน แล้วร้อยเป็นพวงอยู่ หาอีกคนหนึ่งหาไม่ได้ ก็ไปเจอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อ้าวหวานเราแล้วก็กระโดดกระโจนเข้าไป กระโจนเข้าไปก็ไม่ถึงตัว พระพุทธเจ้าก็เนรมิตเป็นภูเขาพระองค์ก็ขึ้นไปบนยอดเขา องคุลิมานก็วิ่งจากตีนเขาขึ้นภูเขาพระพุทธเจ้าก็เนรมิตภูเขาให้เป็นเหวพระองค์ก็อยู่ก้นเหวองคุลิมานก็วิ่งจากยอดเขาลงไปก้นเหวพระพุทธเจ้าก็เนรมิตภูเขาอีกลูกหนึ่งพระองค์ก็ขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน องคุลิมานก็วิ่งหมดแรงละทีนี้ หมดแรงก็ยกมือขึ้นบอกว่าหยุดหยุด บอกให้พระพุทธเจ้าหยุดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราหยุดแล้วหยุดแล้วทำไมถึงเดิน พระองค์บอกว่าเราหยุดทำบาปเธอต่างหากที่ไม่หยุด วางดาบคำเดียวเท่านั้น เทศไม่ได้เทศมากเทศคำเดียวองคุลิมานวางดาบขอบวชในพระพุทธศาสนาพอบวชแล้วก็มานั่งข้างพระพุทธเจ้าคราวนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยกทัพมากะว่าจะไปปราบองคุลีมานโจรเอากองทัพ 5,000 กองทัพก็เอาไป 5,000 แล้วก็ยกกองทัพมาก่อนที่กองทัพจะไปปราบองคุลีมานพระเจ้าปเสนทิโกศลก็แวะไปที่วัดเชตวัน เพื่อที่จะไปทูลลาพระพุทธเจ้าว่าจะไปปราบโจรชื่อองคุลีมาน พอพระเจ้าปเสนทิโกศลขึ้นไปกราบพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่ามหาบพิตร จะไปไหน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกมาว่า จะไปปราบองคุลีมานโจร องค์สัมมาก็ตรัสต่อไปว่าแล้วถ้าองคุลิมานโจรมาบวชแล้วพระองค์จะปราบไหม พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าไม่ปราบข้าพเจ้าก็จะถวายไทยธรรม องค์สัมมาก็บอกว่าก็นี่ยังไงเล่า พอพระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นพระองคุลีมานเท่านั้นก็กระโดดลงจากกุฏขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือลงมาพื้นดินเลย ท่านบวชแล้วท่านละบาปแล้วบาปไม่มีการทำอีกต่อไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องกลัวว่าเมื่อเราทำความดีไปแล้วเนี่ยไอ้ความไม่ดีเหล่านั้นมันจะมาต่อสู้บุญของเรานั้นมันต่อสู้ไม่ได้มันคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาปฏิบัติธรรมะไม่ว่าท่านจะให้ทานหรือมารักษาศีลหรือจะมาภาวนาอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นการรวบรวมพลังรวบรวมพลังของบุญทำทีละน้อยทีละน้อยจะทำทีละมากละมากจะทำทีละเท่าไหร่จะสร้างอะไรก็ตามไปเป็นบุญนั้นมันจะเป็นออโตเมติกสะสมไว้ให้ในตัวของมันเสร็จ เป็นต้นว่าเราเห็นไม้มันรกอยู่ขวางทางอยู่เราจับไม้โยนออกข้างทางมันก็ได้บุญแล้วบุญนั้นก็จะถูกฝังสนิทไว้ในใจของบุคคลผู้นั้น สมมุติว่า 1,000 ยูนิต 2,000 ยูนิต โยนไม้ทีนึงได้ 1,000 ยูนิต 2,000 ยูนิต มันก็ฝังไว้ในใจ ไม่ได้หนีไปไหน แล้วท่านจะมาในนี้ โอ้ บอกว่าเครื่องยนต์ของหลวงพ่อเสียซะแล้ว มันไม่ดีก็มาแก้ให้ พอแก้ให้เสร็จหลวงพ่อก็ได้เครื่องยนต์ใหม่ ห้องของหลวงพ่อก็เย็นสบาย คนนั้นก็ได้บุญ ความหมายเนี่ยน่าจะเหมือนกับว่าเป็นช่างแอร์มาซ่อมแอร์นะครับ บุญนั้นก็จะจารึกไว้ในใจของบุคคลผู้นั้น โดยบุคคลผู้นั้นไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร มันจะจารึกเข้าไปไว้ในจิตใจของบุคคลผู้นั้นเอง สมมุติว่าเรามาถึง โอ้ย ไอ้โต๊ะนี่ไม่มีใครช่วย เห็นพระเณรเขายกโต๊ะ เราไปช่วยหน่อย ไปช่วยหน่อยก็ได้บุญ บุญนั้นก็จะจารึกไว้ที่ตัวเรา อ้าว เดินไปเดินมาไปพบสถาบันพลังจิตตานุภาพ เขากำลังรับสมัครเรียนคนทำสมาธิ เราก็น่ากลัวว่าการทำสมาธิของสถาบันนั้นคงจะดี ก็เลยแวะเข้าไป แวะเข้าไปก็ไปลงชื่อ ลงชื่อก็เตรียมจะเรียนสมาธิรุ่นนี้ รุ่นนั้นต่อไป นับจากวันลงชื่อ นับตั้งแต่เวลาลงชื่อ เขาก็จารึกไว้แล้วว่าคุณได้เริ่มทำความดีแล้ว จะจารึกเป็นออโตเมติก เราไม่ต้องไปทำอะไร เมื่อถึงเวลาลงชื่อเสร็จก็ตามมาตามที่เราลงชื่อ บุญก็จะเกิดขึ้น พอต่อจากนั้นก็จะไปฟังอาจารย์แนะนำสั่งสอน อาจารย์แนะนำคำสอนบอกว่าเดินจงกรมทำแบบนี้ นั่งสมาธิทำอย่างนี้ เดินจงกรมทำอย่างนี้ นั่งสมาธิทำอย่างนี้ เราก็ได้ working meditation sitting meditation โอ้ เรื่องการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ธรรมดาแล้วหลวงพ่อจะไปสอนฝรั่ง บอกว่าอยู่ได้บุญนะ อยู่มานั่งสมาธิ อยู่ได้ความดีนะ อยู่มานั่งสมาธิ เดินจงกรมก็เรียกว่า walking meditation นั่งสมาธิก็เรียกว่า sitting meditation ว่าอย่างนั้น ไปพูดภาษาไทยเขาก็ฟังไม่ออก หลวงพ่อบอกว่าท่านทั้งหลายที่มาตั้งใจเรียน มาแต่บ้านก้าวมาแต่ละก้าวก็คือก้าวมาเอาบุญ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเข้าใจว่าการเดินทางมาสู่โรงเรียน สมาธินั้นท่านก็ก้าวมาเอาบุญทุกก้าวอย่างนี้เป็นต้น พูดให้เขาฟังเขาก็ฟังไม่ออก เพราะฉะนั้นเรามาพูดภาษาไทยในเมื่อหลวงพ่อก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ คนมาทำบุญเนี่ย มาทำสมาธิเนี่ยไม่ต้องเสียอะไร มาถึงก็มีห้อง air condition ให้เรียบร้อย มีอาจารย์สอนให้เรียบร้อย มีที่เดินจงกรมได้ มีที่นั่งสมาธิให้ โอ้ เมื่อวานไปที่ศูนย์ปิยธรรม โอ้ ทำเป็น3ชั้นเป็นหลัง นายประทีปบัวน้ำจืดก็เป็นผู้บริจาค ไม่ใช่บริจาคเฉยๆ เป็นช่างเอง เป็นช่างเองแล้วก็ทำขึ้นมาเอง แล้วก็ทำบันไดขึ้นไป33ขั้น หลวงพ่อก็แย่หน่อย แหม ลิฟต์ก็ไม่มี ก็ไม่ว่า ก็ยังไหว ขึ้นไป33ขั้น เพราะอย่าว่าไปแต่33ขั้นนั้นเลย ดอยอินทนนท์หลวงพ่อก็ยังไม่ถอย เมื่อจบเมื่อไหร่ขึ้นดอยอินทนนท์กัน ว่ากันว่าโยมกับหลวงพ่อ โยมอายุ 40 50 60 หลวงพ่อ 90 แล้ว สู้กัน แต่สู้กันอย่างนี้มันไม่ได้ว่าจะไปตีกันนะ สู้กันว่าแต่ละก้าวทุกย่างก้าวมันบุญทั้งสิ้น ยกตัวอย่างมีหญิงคนหนึ่ง เขามีความเลื่อมใสในพระมหาเจดีย์ นั่งฟังเทศน์ที่ศรีลังกา หญิงผู้นั้นก็เดินไปแต่เช้าต้องการจะไปไหว้พระมหาเจดีย์ นางก็เดินไป เดินไปจวนจะถึงแล้ว ในมือก็ยังไม่มีดอกไม้ เห็นข้างทางมีดอกบวบขมสีเหลืองสวยดี เธอก็จึงตั้งใจว่าจะแวะไปเก็บดอกบวบ เพื่อจะเอาไปถวายพระมหาเจดีย์ พอไปถึงเก็บดอกบวบขมยังไม่ทันเสร็จก็ไปเหยียบเอางูเห่าเข้า มันก็เลยกัดตายอยู่ตรงนั้นเอง แล้วเธอก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา กายก็ไม่เสียประโยชน์เลย ละร่างกายนี้มาเป็นร่างเทวดา เพราะฉะนั้นก้าวไปของนางตั้งแต่เริ่มต้นที่จะไปไหว้พระมหาเจดีย์ ก็ถือว่านางได้บุญไปแล้วทุกย่างก้าวนั้นแล้ว เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตกใจว่าเราทำอะไรไม่ดี ตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้าง นิดๆหน่อยๆ ไม่มาก แต่ทำก็ต้องทำสมาธิให้มากหน่อย กว่ามันจะหลุดได้ นิดๆหน่อยๆ ก็ทำไป ไม่ต้องกังวล เพราะว่าบุญเนี่ย มันเป็นประดุจทำนบน้ำ สามารถที่จะจัดน้ำเสียต่างๆออกไปได้ ไม่ต้องกังขาและสงสัย ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สัพพะปาปัสสะ อาการะนัง อย่าทำบาปทั้งปวงนะ กุศลสุปสัมปทา พากันทำบุญ สจิตตะปริโยทะปะนัง พากันนั่งสมาธิ เอตังพุทธานะสาสนัง นี่คือคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มี 84,000 พระธรรมขันธ์ คำสอนขององค์สัมมาย่อลงมา 3 ข้อ 1. ละบาป 2. บำเพ็ญบุญ 3. ทำสมาธิ 3 อย่างนี้ถือว่าเราได้ปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาครบครัน ละจากบาป เราไม่ไปฆ่าสัตว์ เราไม่ไปขโมยของใคร เราไม่ไปประพฤติข่มขืนอนาจารที่ไหน เราไม่ได้โกหกหลอกลวงใคร เราไม่ได้ไปกินยาเสพติด เราไม่ได้ไปกินเหล้าเมาสุรา เมื่อเป็นเช่นนั้น ศีลมันก็ขึ้นมาในตัวเรา เราไม่ต้องไปขอหรอกนะมะยังพันเต ติสระเนนะสหะไม่ต้อง แต่ถ้าเราละเว้นจากทั้ง5ข้อนี้แล้ว มันเกิดขึ้นมาเอง บุญเกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นท่านถึงได้กล่าวว่าหิริโอตัปปะสัมปันนา กุกกะธัมมะสมาหิตะ ว่าหิริความละอายแก่บาป โอตัปปะความเกรงกลัวต่อผลบาป มันเป็นธรรมที่ให้มนุษย์ทั้งหลายพากันอยู่ด้วยความสุข เราจะทำบาปนี่มันน่าละอาย ไปทำบ้าบอคอแตกอะไรต่างๆที่เขาเรียกกันน่ะ ไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์ มันนอกจากว่าความทุกข์จะเกิดแก่เราแล้ว ความทุกข์เกิดแก่สิ่งแวดล้อมทั่วไป อันนี้พวกบาป ทีนี้เราหันมากล่าวถึงบุญ ต่างคนต่างเข้าวัด ต่างคนต่างฟังธรรม ต่างคนต่างพากันนั่งสมาธิ ต่างคนได้รับความเย็นใจ มันอะไรเกิดขึ้น เราก็สบาย คนอื่นก็สบาย อย่างที่หลวงพ่อตั้งศูนย์สมาธิ โอ้ ที่โน่นบ้าง บางโฉลงบ้าง วัดพุทธบ้าง ถนนพระราม 9บ้าง พุทธสมาคมบ้าง อะไรที่ไปตั้งเป็นสาขา พวกคณะครูที่เรียนสมาธิจบ แล้วมีจิตเมตตา มีจิตเมตตาเสียสละไปสอนให้ มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ มาเรียนครูสมาธิกับหลวงพ่อไม่นานเท่าไหร่ ไม่ถึงปีครึ่งปีเท่านั้น ก็ได้มาเป็นครูกันแล้วไปสอน แล้วสอนได้อย่างดีด้วย เพราะหลวงพ่อได้รับอีเมลจากประเทศไทย โทรศัพท์จากประเทศไทย จดหมายจากประเทศไทยไปถึงหลวงพ่อ ว่าครูสมาธิหลวงพ่อสอนดีมาก หลวงพ่อก็เลยชื่นใจ เก็บจดหมายเอาไว้ วันที่เท่านั้นรับ อยู่ที่นี่ใส่เก๊ะเอาไว้ ใครอยากจะไปอ่านจะได้อ่าน ว่าเขามีผู้ไปสอนครูสมาธิให้เขาด้วยความตั้งใจ เขาพยายามให้เราเข้าใจ เขาพยายามจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาไปสอนเล่นๆ หลวงพ่ออ่านจดหมายก็ชื่นใจแล้วชื่นใจอีก ไม่ใช่เท่านั้น หลวงพ่อก็ไปให้ฝรั่ง ไปสอนฝรั่ง ฝรั่งก็กลายเป็นอาจารย์อีก แล้วฝรั่งก็ไปสอนฝรั่งต่อ ฝรั่งเขาก็ชอบใจอีก เขาเขียนจดหมายมาให้หลวงพ่อ อีเมลมาให้หลวงพ่อ โอ้ เป็นปึกๆแหละ หลวงพ่อพิมพ์เก็บไว้ใน 5 ปีในแคนาดานั้น ล้วนแล้วแต่ฝรั่งแสดงความดีใจที่เขาได้มาเป็นอาจารย์ เขาคิดว่าเกิดมาชาตินี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาเป็นอาจารย์สอนสมาธิ เขาบอกว่าชาตินี้เขาว่าไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าหลวงพ่อทำให้เขาเป็นได้ ไม่ใช่คนแคนาดายังไปสอนคนอเมริกาได้อีก เพราะว่าอเมริกายังไม่ได้ตั้งศูนย์สมาธิ เมื่อเวลาตั้งศูนย์สมาธิ ก็เอาคนแคนาดานี่แหละไปสอนคนอเมริกา อเมริกาก็เป็นอาจารย์ ตอนนี้เป็นอาจารย์ได้หลายคนแล้ว สอนแทนหลวงพ่อ ในที่สุดก็ได้คณะหนึ่งเขาเรียกว่าคณะนักบุญทั้งหลาย นักบุญทั้งหลายก็คือผู้ที่ได้ทำตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สัพพะปาปัสสะอาการะนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลัสสูปะสัมปทา การทำบุญกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตะปริโยทะปนัง การทำสมาธิมี3ข้อเท่านั้น ปฏิบัติ3ข้อเท่านั้น หมดคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงพากันมีสติ หมายความว่าระลึกว่าเราได้มาเรียนครูสมาธิแล้ว จิตใจของเราก็จะเบิกบาน แม้ว่าเราจะตายไปในขณะใดก็ไม่ต้องห่วงใย ด้วยพระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์สังเทหัง เทวกายัง เมื่อร่างกายนี้หายไป ก็กลายเป็นร่างกายเทพ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า สวัสดี ผมก็ขอจบการอ่านในตอนที่ 3 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ